สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านนะครับ FC ที่เห็นอยู่นี้คือพัสดุนะครับ วันนี้ผมได้สั่งมานะครับ จากนักสะสมนะครับที่อยู่ในกลุ่มด้วยกันนะครับ สั่งซื้อมาเพื่อที่จะทำคลิปนะครับ ประกาศรับซื้อจาก FC นั่นแหละครับ ส่วนหนึ่งครับผม FC ก็ติดตามนะครับ ชมไปด้วยกันนะครับผมกับคลิปวิดีโอนี้เลยครับผมนะครับ FC ครับก็มาเปิดนะครับกล่องพัสดุแล้วนะครับ มีนะครับกล่องละชิ้นนะครับ กล่องนี้มีนะครับเหรียญสลึงนะครับ FC รัชกาลที่ 5 ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนกล่องนี้เป็นนะครับเหรียญ1บาทนะครับปี 2538 FC ครับสำหรับ FC ที่เพิ่งเข้ามานะครับหรือ FC นะครับทุกท่านที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ครับผมปกตินะครับเหรียญ1บาทนะครับผมจะรับปี 2529 ปี 2529 ที่รับนั้นเป็นเกี่ยวกับรับแบบปีพศไหนบ้างเท่านั้นนะครับ FC แต่ว่านอกจากปีพศ 2529 แล้วนะครับ ยังรับไหมที่เป็นชนิดแบบ 1 บาท รับครับถ้าเหรียญของ FC นะครับ เป็นแบบนี้ครับ จับขึ้นมาครับผม FC นะครับ จับขึ้นมาครับ แล้วก็หมุนไปอีกด้านหน้าครับ นี่ครับ ถ้าเหรียญของ FC นะครับ เป็นแบบที่อยู่ในนะครับ ตลับเมาส์สีเหลืองนี้รับครับ FC เนื่องจากว่าเป็นเหรียญ1บาทนะครับ แบบพระเศียรตรงนะครับ จัดว่าอยู่ในเหรียญนะครับ กลุ่ม Error Coin ครับผม FC นะครับ FC ดูสิครับนี่ครับ ปีลึกด้วยนะครับ ปี 2538 ครับ FC นี่นะครับ ที่ผมรับซื้อจากพ่อค้าท่านนี้ครับ FC เนื่องจากพ่อค้าท่านนี้ครับ เป็นคนนะครับที่มีความซื่อสัตย์นะครับ FC และก็ไม่นะครับคดโกงหรือทรยศนะครับ ต่อนะครับสิ่งที่ตัวเองอาชีพที่ตัวเองทำอยู่นะครับ FC เพราะว่านะครับนักสะสมท่านนี้นะครับ จะเป็นนะครับนักสะสมที่นะครับ ควรที่จะซื้อขายด้วยเป็นอย่างมากนะครับ FC นะครับ เพราะว่านะครับท่านนี้นะครับผมก็คุยด้วยประจำนะครับ เพราะว่าท่านเป็นคนที่นะครับชอบเหรียญแปลกๆนะครับเหรียญ Error Coin เหรียญพระเศียรตรงอะไรประมาณนี้ครับ หัวหัวก้อยๆนะครับผม FC นะครับ คือเรานะครับเป็นนักสะสมที่มีความนะครับ คือพูดง่ายๆคือสไตล์เหมือนกันหรือสไตล์เดียวกันนะครับ คือไม่นิยมและเล่นของปลอมครับ FC นี่คือนะครับสิ่งที่เรามีเหมือนกันนะครับ FC ครับ ถ้าจะเล่นเหรียญพวกนี้ครับต้องเลือกพ่อค้าด้วยนะครับ ว่าพ่อค้าท่านไหนเป็นยังไงนะครับผม FC นี่แหละครับ FC ครับ สังเกตที่ขอบครับ นี่คือผ่านการคัดกรองนะครับ จากนะครับนักสะสมที่เป็นพ่อค้านะครับมืออาชีพมาแล้วครับผม เพราะว่านักสะสมท่านนี้นะครับ จะได้เหรียญพวกนี้นะครับมาบ่อยนะครับ และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเมื่อได้มาแล้วครับ ต้องมาดูนะครับที่เหรียญนะครับ ว่าเหรียญนั้นนะครับเป็นเหรียญแท้หรือเปล่านะครับ FC วิธีการสังเกตดูยังไงครับ FC ครับ ก็คือนะครับดูที่ขอบครับ ปกตินะครับต้องใช้กล้องส่องพระนะครับ ในการส่องดูที่ขอบนะครับว่าขอบเนี่ยมีรอยอ้าที่ขอบหรือเปล่านะครับ ถ้ามีรอยอ้านะครับ มีรอยอ้าที่ตรงจุดไหนส่วนไหนครับผม ก็ถ้ามีนะครับ เราก็ไปโฟกัสที่จุดนั้นนะครับ แล้วก็สันนิษฐานว่านะครับเหรียญนั้นจะเอามานะครับ ประกบกันแล้วก็เจียทำขึ้นใหม่หรือเปล่านะครับ FC นะครับพ่อค้าท่านนี้นะครับ ผมไว้ใจได้นะครับ และก็ผ่านการคัดกรองนะครับ มาดีแล้วครับ ผมก็บอกว่านะครับ ถ้าเหรียญไม่แท้ขอส่งคืนนะครับ ที่สำคัญนะครับ เมื่อผมตรวจดูแล้วครับ FC นะครับ ไม่มีปัญหาครับ หน้าและหลังนะครับ FC นี่นะครับผม ถ้า FC มีนะครับเหรียญ1บาทปี 2538 หรือปีไหนก็ได้ครับ ที่เป็นพระเศียรตรงแบบนี้ครับ ผมรับซื้อเหรียญ500 บาทครับ ขั้นต่ำครับ FC ประเมินราคาให้เลยครับเหรียญละ 500 บาทครับเหรียญ Error Coin พระเศียรตรงครับ มาตรฐานในการรับซื้อนะครับ เหมือนกับนักสะสมและก็ร้านใหญ่ๆนะครับ ทั่วไปนะครับเหรียญละ 500 บาทครับ FC นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ FC นี่คือนะครับเหรียญ1บาทพระเศียรตรงนะครับ จัดอยู่ในกลุ่ม Error Coin ต่อไป FC ครับ ต่อไปคือเหรียญนี่ครับ FC เหรียญสลึงรัชกาลที่ 5 ครับ FC นี่เลยครับ นี่คือ FC เห็นไหมครับ ตาอะไรครับเนี่ย FC ครับ สวยไหมครับ FC สังเกตที่ขอบเลยครับ สวยมากครับ และก็รศ127ด้วย FC รศ127ของชนิดนะครับบล็อกสลึงเนี่ยนะครับ เป็นตัวติดนะครับ FC เป็นตัวติดหายากครับ เหรียญนี้ผมสั่งจากนักสะสมมาครับ FC ครับผม พี่เขาเก็บไว้นะครับในสภาพนี้นะครับ ซื้อมาตอนราคา 3,000 บาทนะครับ วันนี้นะครับพี่ลดราคาให้นะครับเหรียญ2,800 บาทนะครับ ผมก็เลยซื้อมาเลยนะครับ จากนักสะสมนะครับ ผมชอบสะสมนะครับ ถ้าเป็นของสวยๆนะครับ FC ก็บอกราคากันตรงๆแบบนี้นะครับ ของสวยๆงามๆนะครับ ใครไม่อยากเก็บ ใครจะไม่อยากสะสม FC ว่าไหมครับ นี่ครับผมรศ127ครับผม เส้นสายบนเหรียญครับ FC ยังคมชัดอยู่ครับ ทุกอย่างยังคงเดิมแม้กาลเวลาจะผ่านไปเป็นร้อยๆปีครับ FC นี่แหละครับ สลึงรศ127ครับ FC นี่ครับ อันนี้ตรงบ่าตรงเครื่องราชนะครับ FC ยังคมชัดนะครับ ขึ้นรูปเหมือนเดิมนะครับ FC นะครับ ถ้าส่งเกรดนะครับ ไม่ติดก็ได้ UNC ครับ FC UNC Detail ครับผม หรือ AU ครับผม หรือ AU ครับนะครับ เหรียญนะครับ FC เหรียญโบราณเนี่ยเหรียญเก่าเนี่ยนะครับ เขาว่ากันว่านะครับ จะมีขวนของคนโบราณติดอยู่นะครับ เราได้มาเราไม่ต้องไปล้างไปขัดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผม FC นะครับ ก็ขอให้คงสภาพนั้นไว้เลยนะครับ FC ครับผมนะครับ เพื่อให้เหรียญนั้นนะครับ มา ช่วยเสริมสร้างนะครับ เสริมสร้างนะครับบารมีนะครับ เสริมโชคเสริมลาภให้กับเรานั่นเองครับ FC ครับผม ก็เอามาให้ FC ชมนะครับ FC เปิดพัสดุในวันนี้นะครับ ก็มีนะครับ แต่พัสดุชิ้นดีๆ เด็ดๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ FC นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วย และผู้ติดตามนะครับ ที่เข้ามาใหม่ก็กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบรบือรักเหรียญให้ผมด้วยนะครับ ช่องบรบือรักเหรียญนะครับ ยืนยันนะครับ ทำช่องรับซื้อจริงครับผม FC นะครับ นี่ครับ FC ครับ เอามาให้ FC ชม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลา FC ไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ